วันนี้เราจะมาสร้าง ID Free Fire ของตัวเองที่เริ่มตั้งแต่ศูนย์และจะสามารถเติมเงินเข้า ID นี้ได้ก็ต่อเมื่อสามารถชนะหรือว่า kill คนในเกมได้นะ ก็จะเป็น ID ของพี่เองเลยนะครับ จะหัดเล่นแล้วก็เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงและจะยากลำบากแค่ไหน ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์นี้ด้วยนะครับ ไปลุยเลย สัญญาเอาไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะเนี่ย เอาล่ะครับ เรามาเริ่มทำตามที่เราได้พูดกันไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าพี่จะสร้างตัวใหม่มาเล่นเป็นของตัวเอง แล้วก็เริ่มจากศูนย์ไปเลยนะ มาก่อนอื่นก็ตั้งชื่อกันก่อนครับ เรียบร้อย และนี่คือชื่อของเรานะครับ RON B น้อย ลุยกันเลย คุณเป็นผู้เล่น ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นมีประสบการณ์ ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงอ๋อแน่นอนครับ เราเป็นคนมีประสบการณ์สูง เอาล่ะ ตอนนี้ตัวละครของเราก็พร้อมแล้ว และนี่คือ ID ใหม่ของพี่ เราจะเริ่มจากศูนย์และปั้น ID นี้ให้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ฝีมือของพี่พอจะไปไหวและอย่างที่รู้กันว่าพี่เนี่ยเป็นมือใหม่นะครับ เล่นไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะ และแน่นอนการเติมเงินก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่เพื่อที่จะทำให้การเติมเงินมีความหมายมากขึ้นนะครับ ดังนั้นซีรีส์นี้พี่จึงตั้งภารกิจง่ายๆให้กับตัวเอง โดยเราจะมีกระเป๋าสะสมเงินนะครับ เป็นเงินจริงนี่แหละ และทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูได้1คิวจะเท่ากับ 10 บาทนะครับ ถ้าเราสามารถจบด้วยอันดับ 3 ได้ภายในเกมเราจะได้ 30 บาท แต่ถ้าเราสามารถจบได้ด้วยอันดับ 2 เราจะได้ 50 บาท และสุดท้ายถ้าเกิดเราสามารถชนะได้บูย่าได้เนี่ย เราจะได้ 100 บาทสะสมเข้ากระเป๋าเลยนะ และเราก็จะใช้เงินในกระเป๋าอันนี้เลยครับ มาเติมให้กับ ID เริ่มต้นใหม่ของเรา ID นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเติมเงินเข้า ID นี้เราจะต้องเล่นให้ดีด้วยเช่นกัน ไม่งั้นอดนะครับผม EP นี้ก็น่าจะเป็น EP แรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเรามีอะไรติดตัวมาบ้างในตอนเริ่มต้น โอ้มีแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับ
Okay.
บางอย่างพี่น่าจะยังไม่รู้นะเนี่ย ปืนไรเฟิลใช้ยิงระยะกลางถึงไกล ปืนกลมือใช้ยิงระยะใกล้ถึงกลางนะครับ แล้วก็อาวุธระเบิด มี ice wall ระเบิดมือ ประเภทปืนก็มีลูกซอง sniper ไรเฟิลซุ่มยิง ปืนกล ปืนพกนะครับ แล้วก็นี่ครับ เริ่มต้นมาเราพอมี skin บ้าง นิดหน่อย เป็น skin ฟรีหรือว่าอะไรเนี่ยมาจากไหน และนอกจากนั้นก็ไม่มี skin อะไรแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาเองไปทีละนิดทีละนิด โอเค มีให้กดรับของด้วยนะครับ ห้องเด็กใหม่ มีภารกิจเด็กใหม่ให้ทำว่ะ ตรงนี้ได้ปืนนะครับ แล้วก็เล่นโหมดอะไรก็ได้ 2 ครั้งจะได้อะไรอะ Newbie Honor เอาไว้ทำอะไรอะอ๋อ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆ 4 วัน 5 วัน 6 วัน 7 วัน อ๋อ โอเค เล่นอย่างต่อเนื่องสินะ ปลดล็อกของรางวัลทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้มีเช็คอิน โอเค จะพยายามดูให้ครบนะครับ น่าจะสำคัญมากเลยกับการเริ่มต้นใหม่ ตรงนี้เป็นร้านค้าผู้เล่นใหม่ มีของถูกๆขายเต็มเลย 99 เพชรเองอะ โอ้ ชุดนี้ชุดเด็กใหม่แน่นอนครับ ว้าว โอเคถึงมันจะไม่แพงแต่เราก็ไม่มีเพชรเลยนะครับและตรงนี้เขาบอกด้วยว่าถ้าเกิดเรา up level ไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ของมากขึ้นนะครับเนี่ยมีตัวละครมีชุดมี skin ปืนมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะว้าวโอเคเป็นอะไรที่ดีกับผู้เล่นใหม่มากเลยนะครับอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยไปลุยกันเลย โอเคลุยเลยครับเกมแรกของรหัสนี้ในช่วงแรกเราอาจจะหาเงินง่ายหน่อยนะเพราะว่าเราเจอคนที่ rank ไม่สูงมากไงเราก็พอยิงเก็บ kill เก็บเงินไปได้บ้างอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ kill ได้ kill ละ10 บาทเก็บไว้เป็นงบประมาณของการเติม Free Fire รหัสนี้เอาล่ะเราจะใช้ช่วงแรกนี่แหละในการฟาร์มเงินเพราะว่าศัตรูของเรายังไม่เก่งเท่าไหร่นะ อุ้ยอุ้ยมาแล้วหนึ่ง เอ้ยเอ้ย10 บาท10 บาทว้าว ช่วงนี้เราก็ต้องเรียนรู้การเล่นไปด้วยนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยเล่นไม่เก่งอย่างที่หลายๆคนรู้กันแถมช่วงนี้ก็ติด map ปลูกผักใน Roblox ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้มาฝึกเล่นเลยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะได้เงินไปเติมเท่าไหร่คลิปก่อนมีคนบอกว่าให้พี่พยายามวิ่งเยอะๆได้เลยน้องชาย โอเค20 บาทอันนี้น่าจะ bot นะคือ bot เราควรนับไหมเนี่ยอุ้ยมาอีกแล้ว30 บาทก็นับไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงแรกอาจจะเจอ bot เยอะหน่อยอุ้ยนั่นไง อึ๊บ อุ้ยวิ่งเหรอมันวิ่งเหรอ โอ้มันหนีไปแล้ว โอเค40 บาทบอทก็เอานะครับตอนนี้เราต้องการเงินไปเติมสรุปก็คือถ้าอยากจะเติมเยอะๆก็ต้องพยายามคิวให้ได้เยอะๆนะครับใน1เกมแต่ถ้าได้บูย่าหรือที่1ด้วยเนี่ยโอ้โหได้หลายร้อยเลยนะอุ้ย ลากหัว50 บาทนั่นโดนใครอ่ะ โดนอุ้ยคนเหรอเนี่ย อุ้ย60 บาท60 บาท วันนี้น่าจะเป็นมือใหม่เหมือนเรานะครับมีเรียกโดรนด้วยอุ้ย โอเค70 บาทเอาว่าไหลมาว่าเกมแรกต้องเอาให้คุ้มหาทุนสร้างไอดีใหม่ เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยกล่องเสบียงเหรอกล่องเสบียงคืออะไรอ่ะแล้วก็มี skill ด้วยนะครับกดแล้วเป็นคลื่นเสียงเฮ้ยตกใจหมดใครเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็น bot นะครับแต่ก็ดีเพราะเราได้อีก10 บาทรวมเป็น80แล้วกำลังเรียนรู้ระบบเลย มันมีของบางอย่างที่พี่ไม่เคยเห็นด้วยนะไม่ได้เล่นนานมากๆนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นคนหัดเล่นได้เลยแต่เราก็จะค่อยๆเรียนรู้กันไป ตอนนี้ในแผนที่เหลืออยู่20คนว่ะถ้าเกิดเราจัดการได้หมดก็ได้มาอีก200จะเป็นไปได้ไหมนะอุ้ยยังไงคน
Okay.
โอ้มันหนีว่ะ นี่ปืนสลิงครับพอใช้เป็นอยู่เมื่อกี้มีคนวิ่งหนีมาทางนี้1คนไปไหนแล้ว อุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง จากไหนอะ อุ้ยมีตั้ง ice wall ด้วยนะครับไม่ธรรมดาไอ้นี่มันร้าย โอ้ยมันร้ายว่ะมันตั้ง ice wall รอเรา เอ้า เรียบร้อย90 บาททำไมตั้ง ice wall ไม่ปิดขาล่ะลูกโอ้น้องเอ้ยแสดงว่าเวลาเราตั้ง ice wall เราต้องระวังขาตัวเองด้วยสินะโอเคเก็บของก่อนนะครับ พี่ยังเก็บของไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อาจจะช้าหน่อยนะครับระหว่างนี้อาจจะโดนยิงหัวได้กระสุนลูกซองไม่ใช้แล้วอ่ะประมาณนี้แล้วตอนนี้เราได้ Barrett มา1กระบอกนะครับอุ้ยโคน ไปไหน เอาว่า10 kill แล้วครับ100 100แล้วก็วิ่งอยู่ตรงนู้นอีกคนนึงนี่น่าจะ bot หรือเปล่า โอเค110 บาทเลยเอาว่าเก็บหอมรอมริบ อันนี้น่าจะ bot อีกแล้ว12 12 120โอ้โหนี่ไงน่าจะเป็น bot นะครับตัวนี้ โอเค ได้อีกหนึ่งนะ bot เยอะจริงๆตาแรกของ ID น่าจะเจอคนประมาณ2คนเองนะครับตั้งแต่เล่นมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราจะได้เก็บเงินไปด้วยตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วนี่คนสุดท้ายอยู่ไหนวะเอ้า ซะงั้นอะ อยู่ดีๆก็ Booyah นะครับ และแน่นอนถ้าเกิด Booyah เราจะได้100 บาทรวมจาก kill ที่เราทำได้เมื่อกี้นะครับ13 kill 130 บาทก็รวมเป็น230 บาทนั่นเองกะไว้แล้วนะครับว่าช่วงเริ่มต้นมันง่ายอย่างนี้แหละหลังๆเราจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ย โอ้นี่ไงภารกิจรายวันสำเร็จไป1นะครับคืออะไรไม่รู้เล่นครบ10 นาทีได้อะไรเนี่ยแดงๆนี่คืออะไรและเราก็เลเวล3ครับได้ skin ปืนมาเป็นเหมือนจะเป็นทอมสันหรือเปล่าปืนนี้ใส่ไปก่อนแล้วกัน มา230 บาทของเราซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวขอดูแพ็คเติมเงินก่อนนะครับ230เฮ้ยนี่เราซื้อแพ็คนี้ได้เลยนะ185 บาทแล้วก็ดูเหมือนว่าซื้อครั้งแรกจะเป็นคูณ2ด้วยนะครับอ้าวงั้นจัดแพ็คนี้ก่อนเลยด้วยงบ230ที่เรามีจากการคิวเมื่อกี้ เรียบร้อยครับได้มา517 diamond คูณ2ก็1,034 เพชรนะครับโอเคตอนนี้เราก็เลยเหลือเงินในกระเป๋าสะสมแต้มของเราอยู่ที่45 บาทเพราะเราใช้ไป185นั่นเองนะว่าแต่ 1,000 เพชรนี่ซื้ออะไรได้บ้างเฮ้ยเดี๋ยวนะเติมเพชรครั้งแรกเลือกรับรางวัลฟรีจริงไหมเนี่ยฟรีเลยเหรอ อ๋อเลือกได้อย่างเดียวด้วยเอาอะไรเดีย อันนี้แพงสุดเอานี้แล้วกันนะ999เพชรกดรับไปเลยครับเอ้ยสวมใส่สวมใส่ นี่ไงโอ้โหหล่อเท่ เรามีชุดเท่ๆแล้วว่ะเราดูไม่เหมือนไก่ตันเลยครับแถมได้ฟรีจากการเติมเงินครั้งแรกด้วยเยี่ยมเลย ส่วน 1,000 เพชรที่มีตอนนี้ไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะครับเพราะว่าไม่มีข้อมูลเลยเดี๋ยวหัดเล่นไปสักหน่อยแล้วกันเก็บไว้ก่อนถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียในการใช้เพชรแบบคุ้มๆนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะถือว่าพี่เป็นมือใหม่คนหนึ่งแล้วกันสอนได้สอนได้ เอาล่ะเราไปหาเงินกันต่อครับกับเกมที่2โอเค ลงมาแล้วนะครับดูเหมือนแผนที่นี้จะเป็นแผนที่ที่ชื่อว่าอะไรวะนิคมรกร้างอะไรสักอย่างเราลงนี่เลยครับไม่เคยเล่นด้วยลงไปก่อนเมื่อกี้บนเครื่องบินเห็นมีหลายคนเลยนะครับวิ่งมาต่อยเราเกมนี้คงได้เจอกันแน่ๆเอาเลยหาปืนกันก่อนอุ้ย M24 sniper อยากได้ปืนกลน่ะตะกงสกาอะไรงี้ โอ้มาแล้ว ปืนปลาทู XM8 พร้อมลุยครับพร้อมลุยเฮ้ยใครวะน่ะ เฮ้ยโหมันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้นไปไหนแล้วอ๋อเอาโหยืนนิ่งอย่างนี้ก็เอามาโอ้โหตายยากจัง ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้โหหนีเก่งว่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนวันนี้น่าจะคนที่โดดร่มลงมานะครับวิ่งหายไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยหายไปเลย10 บาทของเรา อ๋อไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห10 บาทหายวับไปกับตาเฮ้ยไม่เป็นไรครับ เฮ้ยอันนี้มันอะไรนี่มันคืออะไรอ่ะ อ๋อกดแล้วได้ของนะครับกดที่อู่แล้วได้ของเฉยเลย เฮ้ยโอ้โหนั่นบอทแน่นอนครับ XM8 ว่ะน้อง10 บาท10 บาท แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเอ้ยคน โอ้โห เอาว่ายิงล่วงรถเลยเอาไปอีก10 บาท โอ้กำลังจะวิ่งไปทางนู้นเลยนะเจอเด็กแว้นนะครับกระบะซิ่งสอยล่วงเลย ว้าวรู้สึกว่าปืนนี้จะไม่ธรรมดานะครับไอ้ปืนที่พี่ถืออยู่เนี่ยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเอาใครอะ เอ้ย30 บาทอันนี้น่าจะเป็นบอท อุ้ยตรงนู้นมีคนเห็นแวบๆนะครับกำลังวิ่งมาทางเราเจอแน่บนสะพานนั่นไง โอ้อันนี้บอทนี่หว่า บอทแน่เลยอ่ะ โอเคน่าจะเป็นบอทนะครับ <laughs> อุตส่าห์ลุ้นแต่ก็ดีครับได้มาอีก10 บาท อ๋อจัดกระเป๋าหน่อยนะจัดอย่างเป็นระเบียบนะครับอะไรไม่ใช้ก็ทิ้งไปคือพี่ต้องฝึกจัดกระเป๋าด้วยนะเนี่ยเวลาเล่นจะได้คล่องๆนะครับไปกันต่อ โอ้ยคน 5 บาทเอ้ยไม่ใช่ดิ5 ตัวนี่ใครเนี่ย อุ้ยหนี แล้วก็ตรงนู้น โอเค6 ตัวแล้วก็ อันนี้บอทโอ้โหหนีว่ะ7 ตัว ได้70แล้วนะครับอุ้ยมาอีกแล้ว80 <laughs> โหช่วงแรกเป็นช่วงฟาร์มเงินจริงๆนะ90เอาดิเอาดิเก็บของก่อนอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยอ่ะปืนอะไรเนี่ย M79 เหรอ เอาใครยิงเราใครยิงเรา
Nope.
แล้วก็อุ้ยตรงนู้นอีก อันนี้น่าจะบอทนะครับ11 ตัว110 บาทแต่เมื่อกี้ยังเก็บไม่เสร็จเลยนะ M79 นี่ครับเก็บมามีกระสุน3 นัดเองอ่ะมันใช้ยังไงวะเนี่ย โอ้เจออีกแล้วไหนลอง M79 หน่อยสิ อุ้ยหูแรงว่ะ มันแรงขนาดนี้เชียวได้มาอีก10 บาทนะครับแล้วก็เหลืออีก1คนถ้านับเราแล้วมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยนั่นไงใช้เป็น M79 แล้วกันนะเอาไป ไม่โดนเหรอ อ่ะเรียบร้อยเกมที่2ได้มาอีก200นะครับได้คิว13คิวก็130นะครับบวกกับบูย่าก็เป็น230 บาทนั่นเองแล้วก็ผ่านภารกิจมือใหม่ด้วยนะโอ้ได้น้องมังกรสัตว์เลี้ยงด้วยนะเนี่ยเลเวล4สวมใส่นะครับคู่หูมังกรน้อยความสามารถคืออะไรอ่ะเจ้าของสามารถตรวจจับคู่ต่อสู้4คนที่ใช้ชุดปฐมพยาบาลอ๋อในระยะ30 เมตรเหรอทำเครื่องหมายเป็นเวลา5วิโอ้แจ๋วเลยเราจะมองเห็นคนที่แอบพันยานั่นเองนะ เอาละครับเมื่อกี้เราได้230 บาทบวกกับของเดิมในกระเป๋าที่เหลืออยู่45 บาทก็จะกลายเป็น275 บาทนะครับในกระเป๋าของเราตอนนี้275 บาทเติมอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้ไม่ได้นะครับต้องเป็น375ถึงจะเติมแพ็คนี้ได้คือเราจะไปเติมแพ็คพวกนี้ก็ได้นะแต่พี่ว่าแพ็คนี้คุ้มสุดนะครับยังไงตอนนี้เราก็ต้องเติมพวกอะไรที่มันคูณ2เข้าไว้ก่อนน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว โอ้แล้วก็ตรงนี้มีสมาชิกรายสัปดาห์นะครับราคา35 บาทเอ้ยน่าซื้ออยู่นะเนี่ย อ๋อมันมี3แบบมีแบบรายเดือนรายสัปดาห์แล้วก็รายสัปดาห์แบบมินิเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาให้คุ้มเราต้องนี่ครับ379 บาทโอเคเราอาจจะต้องเข้าไปเล่นเพื่อเก็บคิวอีกสักนิดนึงนะครับถึงจะพอซื้อได้แล้วก็ Evo Part อะไรพวกนี้นี่พี่ไม่เข้าใจเลยว่ะสงสัยจะต้องถามน้องๆหน่อยแล้วแหละว่าไอ้ของพวกนี้มันควรจะซื้ออะไรกันแน่นะเอาละครับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะกลับมาพัฒนารหัสนี้กันต่อนะครับรวมถึงหัดเล่นไปด้วยในตัวใครมีคำแนะนำอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมว่าตอนนี้ในกระเป๋าเงินของเรามีอยู่275
Okay.
บาทนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับซีรีส์เริ่มจากศูนย์ด้วยตัวคนเดียว